ก็กล่าวสวัสดีน้องๆด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ ยินดีต้อนรับน้องๆเข้าสู่เกม Ark Mobile ในโหมด Hardcore ระดับ brutal ของพี่นะครับ วันนี้พี่จะพาน้องๆมาเก็บของขวัญนะครับ ซึ่งมันมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ น่าจะเป็นเทศกาลเนาะวันวาเลนไทน์นะเขาเลยมีของขวัญมา drop ให้นะครับ นี่ แล้วพี่ก็เจอฮะ3จุดเห็นไหมครับนู้น1กล่องสีชมพูเรืองแสงในป่านู่น แล้วก็ตรงริมน้ำนั่นอีก1กล่อง แล้วก็ในป่าตรงนี้ มาดูกันครับว่าพี่จะได้อะไรบ้าง กับสิ่งที่เขาเอามาให้นะครับ แต่ว่าเราต้องไปหาเนาะแต่ถ้ากลางคืนแบบนี้มองง่ายอยู่ ฮึบ เฮ้ยพี่ได้ปืนเหรอ อุ้ย damage เป็นพันนะน้องๆ อุ้ย แรงนะเนี่ย หุย แรงแรงน้อง หุย sniper อันนี้ได้อะไรตีนกบเอ้ย เอาเรื่องว่ะน้องของดีนะเนี่ย เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้ว2ชิ้นก็ สุดยอดแล้วมาดูชิ้นที่3ฮะ เฮ้ย อะไรวะ แท่นวาง artifact อุ้ย ปืนพี่บอกเลยปืนนี่ สุดยอดแล้วปืนน่ะ สุดๆแล้ว แต่ว่า มันต้องหากลางคืนแบบนี้เนาะ พี่ว่าถ้าจะดีเอ้ย อยู่ดีก็เกิดไหมพี่3กองแบบนี้พี่บอกเลยแบบ ของดีอะ แต่ส่วนใหญ่มันจะออกมากลางคืนแน่เลยเพราะพี่ยังไม่เจอตอนกลางวันเนาะ เพราะอยู่ดีๆมันก็โผล่มาให้พี่เห็นเนี่ย3กองเฮ้ยแบบนี้บินหาต่อเนื่องเลยครับ ดูที่เราจะเจออีกไหม เพราะว่าดูจากการมองเห็นของมันก็ไกลอยู่นะเดี๋ยวดูการตั้งกราฟิกของพี่กัน medium เหรอ high ตั้ง high เลย หาดินั่นไงเจอกล่องหนึ่งแล้วน้อง เอาละ เทศกาลนี้พี่บอกเลยคุ้ม เสียงอะไรวะ เสียงผึ้ง อุ้ย ยุ่งเหรอ เฮ้ยเสียเวลาเปล่า โอ้โหได้หมวกกันน็อกว่ะ หมวกกันน็อกกับหมวกไฟฉายฮะ ไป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 เพื่อไม่เสียเวลาเราหาต่อดีกว่าครับ เฮ้ยมันมองง่ายอยู่นะ เพราะว่ามันสีชมพูเนาะ เรืองแสงด้วยแหละ จะเจอไหมว่า เฮ้ยแต่พี่บอกเลยของดีนะครับ ของดีมากๆเลยอะโหพี่ ตอนพี่เจออะก่อนที่พี่จะอัดคลิปพี่ก็ไม่รู้นะว่ามันจะ drop อะไรเนาะ เพราะมันน่าจะรีไม่ได้ พี่ก็เลยแบบลองกดดู แล้วประเด็นคือ โอ้โห ได้ปืน damage 1,000น่ะ โคตรดีอะ พันกว่าด้วย แล้วปืนตัวนี้มันเป็น sniper แบบ ยิงได้ต่อเนื่องเนาะ ถ้าแบบเป็นภาษาที่เราใช้กันในเกมแบบ shooting ก็คือแบบเหมือน SKS อะ แต่มันชื่อปืนอะไรวะ พี่ดูก่อนดิ อ่านไม่ออกช่างมันเถอะ <laughs> เฮ้ยแต่ว่าบอกอะ เอ้ย เจอแค่นี้เองเหรอ ขออีกดี ขออีกดี โอ้ ขออีก ขออีก เฮ้ย อันนี้เราก็เอา เผื่อได้ artifact ฟรีเนาะ พี่เก็บหมดแหละ เต่าวะ เฮ้ย ไอ้ มาพ่นพิษใส่นกเรา เฮ้ย อะไรอ่ะ แป๊บเดียวจะเช้าแล้ว โอ้ อะไรเนี่ย ไม่มีแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย จะเช้าแล้ว อะไรอ่ะ โอ้โห ไวเกิน พี่ยังไม่ทันได้แบบ เฮ้ย อะไรแป๊บๆ เมื่อกี้ ใช่ป่าวะ หรือมันหายไปแล้ว โอ้จะบอกนะว่าหายไปแล้ว เหมือนเห็นแวบๆอะ มันเห็น โอ้โห ผมไม่อยากให้เช้านะ เช้าไวมาก อะไรวะ ก่อนพี่จะเจอกล่องของขวัญเนี่ย พี่บินแบบ ฟาร์มเหล็กอยู่นะ เจอของขวัญพี่ก็เลยหยุดฟาร์มเนาะ แล้วดูดิ โอ้โห แป๊บเดียวเช้าแหละ ยังไม่ได้บินไปไหนเลย โอ้โห มีแค่นั้นเองเหรอ ขอยกล่องดู ขอยกล่องดู ขอยกล่องดิ เฮ้ย อีกกล่องดี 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 อีกกล่องหนึ่ง ขออีกกล่องหนึ่ง ขออีกกล่องหนึ่ง ขอโทษในเสียงมือถือที่แทรกเข้ามาด้วยเนาะ พอดีว่าลูกสาวพี่เข้ามาในห้องเนาะ เขาดูคลิปเนาะ โอเคครับน้องๆ สงสัยพี่จะเจอแค่นี้แล้วแหละ แต่ก็ดีมากๆนะ พี่เจอแบบของดีเลยแหละ sniper เนาะ โอเค แล้วมาเจอกัน part หน้านะครับ ดูสิ ว่าพี่จะไปทำอะไรต่อ โอเคครับ ขอบคุณมากๆนะครับ น้องๆที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับ เดี๋ยวพี่โชว์ปืนก่อน เดี๋ยวพี่เอาปืนมาโชว์ก่อน เดี๋ยวปืนมาโชว์ก่อน บอกเลยว่าของดีเนี่ยปืนเนี่ย นี่ แต่พี่ไม่มีลูกปืนนะ โหแต่อย่างเท่อะพี่บอกเลยโคตรดีอะ สวยอะ โคตรดี ดีไปอีก โอเคน้องๆ เจอกันใหม่ part หน้านะครับ สวัสดีครับ รักนะครับน้องๆ โอ้ยอย่างเท่บอกเลย เอาละครับน้องๆ ก็ผ่านไป 5 คืนเนาะกับการบินหาของขวัญ ในเทศกาลแห่งความรัก <coughs> เทศกาลแห่งความรักนะครับ มาดูสิ่งที่พี่ได้กันมีอะไรบ้าง นี่พี่อยากจะอวดฮะ ก็มีตีนกบนะครับ คือของดีอ่ะ หมวกไฟฉายเนาะ ที่วาง artifact แล้วก็ถุงมืออะไรเนี่ย ที่ใช้ obsidian ทำมันเนาะ ก็ถือว่าก็ดีมากอะ่ะ แล้วก็นี่ดาบโจรสลัดเนาะ แล้วก็นี่เลยปืน Tek ครับ damage อยู่ที่ 240 เนาะ แล้วก็นี่ sniper damage 1,000 นะน้อง มี 2 กระบอกนะ อีก 1 กระบอก damage 900 เนาะ แล้วก็เตา อุณหภูมิเนาะ แล้วก็นี่ sniper แบบธรรมดาเนาะ ยิงได้ทีละนัด อันนี้ damage 2,000 เนาะ ไอ้ sniper แบบยิงรัวนี่ damage 1,000 กว่าเลยนะโหยิงรัวด้วย ปืน Tek พี่ 2 อันเนาะ damage เท่ากันนะครับ 240 ไม่มีลูกกระสุนเนาะ แล้วก็นี่ มือ Tek armor 1,700อ่ะน้อง โอ้โห โคตรดีอ่ะ แล้วก็นี่หอก คือแบบบอกเลยว่ามีแต่ของดีๆ แล้วก็หน้ากากชุดที่ทำจาก obsidian นะ คือมีแต่ของดีๆอ่ะ พี่บอกเลยแบบ ของดีอ่ะ โคตรดีอ่ะ น้อง บอกเลยใครว่างก็ บินหาได้เลยนะครับ บอกเลยว่ามีแต่ของดีๆฮะ ถามว่าพี่ชอบสุดคือไหนเหรอ ก็คงจะเป็น นี่ พี่ว่ามันเอาไว้เล่นตลกดีฮะ ดูโดดโคตรสูง โอ้ยติด ติด ติด ดูน้อง โอ้โห สุดยอด โดดจากที่สูงเป็นไงบ้าง โอ้ยก็เจ็บอยู่นี่หว่า แต่ก็เจ็บไม่มากนะฮะ ดูฮะ โคตรเท่ ดึงดึงดึง <laughs> เอ้ย สนุกอะ่ะ เออ <laughs> ตีนกบฮะว่ายน้ำเร็วมากเนาะ พี่บอกเลยว่ายน้ำเร็วมาก นี่ อย่างเท่บอกเลยมีตีนกบด้วย โอเค แล้วก็มาเจอกันใหม่ part หน้านะครับ บอกเลย เทศกาลดีๆ ของขวัญดีๆ แบบนี้รีบไปหากันนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
夢のかけらをその手で集めて、悲しい過去を乗り越えてゆけ。必ずもう一。